ซี้ดซ้าด
Πόρος λυπημένος.
เอาละพี่ซีดเบรกตอนนี้เราก็กลับกันไปแล้วนะสำหรับรายการ OPZ TV แล้วก็มาอยู่กันในโหมดจำลองกองทัพเรือนะนะซึ่งเมื่อกี้เนี่ยเออเราเพิ่งไปต่อแถวเข้ามาคือเราเป็นจำลองว่าเราเป็นนักข่าวนะแล้วก็มาอยู่ที่เขาเรียกว่าอะไรนะเหมือนเป็นเออสถานีไม่ใช่สถานีดิเหมือนมารีนฟอร์ดเข้าใจใช่ไหมแล้ว
เหมือนเที่ยวงานวันเด็กอะบูม
เออเออประมาณนั้นแหละแล้วก็จะมีเออเป็นทางด้านของฝั่งโจรสลัดด้วยนะที่แบบว่าจะมาปล้นพวกเราคือแบบว่าเราเราจะมาเที่ยวงานวันเด็กแล้วก็ออกทริปเรือกับพวกทหารใช่ไหมแล้วไม่ไม่รู้เป็นอะไรว่าทำไมทหารมันใจร้ายมันชอบยิงประชาชนเล่นวะไอ้เหี้ยเมื่อกี้เข้ามาครับผู้ชมคือมันยิง
เฮ้ยเรือ
ยิงประชาชนทิ้งเฮ้ยมาให้แล้วเหรอ
เฮ้ย
ผมซื้อผมซื้อร้อยบาท
เอา
เอ้า โดนยิงนะไปแก
มาเร็วพี่พี่เข้าไป
ไม่
มาเร็ว
เที่ยวแล้วน้อง
อืมเที่ยวแล้ว
ไม่รอทหารเลยนี่เรือเที่ยวจริงเหรอเหมือนเรือไปนอมังดีเลยอ่ะ เหมือนเปิดเปิดออกไปแล้วมายิงเลยเรือไปเกเข้าไปดูพวกมันดิไปดูพวกเรือรบตรงนั้นดิเรือรบราชนาวี
โอ้ดูดิดูดิเรือรบยิงกันเต็มเลย
จะไป จะจะไปซ้ายมือ
เออนั่นแหละเรือรบราชนาวีเบเกตมาดิเดี๋ยวพี่ขับให้แล้วพวกเย็นได้ขึ้นมากับเราทำเหี้ยอะไรเนี่ย
ใช่ แล้วก็มีคนพยายามจะพิมพ์อะไรสักอย่าง
อ่ะจับขับเลยพี่
เฮ้ยมันให้เราไปที่ objective อะ
แต่มันต้องไปที่ objective ไม่ใช่เหรอขวามือ
แบบไม่ไปเลยไหม
อืมไม่ไป
F ไม่ไปเอาจตีไปเนาะเอาจตีไปอยู่ข้างหน้านั่น go to war พี่แกอยากได้เอาจตีนี่ไงปะทะเรือรบไอ้น้อง แคลไพเลต โจรสลัดโจรสลัดปู
สลัดปู
ไม่น่ากลัวเลยโจรสลัดปู ไอ้ยึดเรือเลยเปล่า
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยยังมีเรือเล็กด้วยมีเรือเล็กด้วยเห็นไหม
นักนักท่องเที่ยวทำได้ด้วย
นักท่องเที่ยวยึดเรือเลยนะพวกโจร
มีเรือเล็กอยู่มีเรือเล็กอยู่
ไม่
แต่เราไม่มีอาวุธเลยเลยนะ
ข้าง
กูไม่กลัวพวกโจรสลัดปูหรอกไอ้เหี้ย
ๆยูคิวอันอ
ไอ้โป้มึงยังไงทุกคน
แกจะ แกจะฆ่าพวกเราหมด
ไอ้ยอย่านะพวกกูนักท่องเที่ยวไอ้ปิดประตูผม
ไปจะจนสลัดจะสลัด
ไอ้นี่ไม่โจรตลาด
ไอ้กูชนมันตายไปแล้ว
เฮ้ยจะสลัดขึ้นเรือ
เฮ้ยมันคือมันนั่งใหญ่เลยเฮ้ย
จะสลัดขึ้นเรือ
ไอ้ผมไม่กล้ากู
โดนโจรสลัดปู
โอ้ย
แม่เกต
โอ้ยเจ็บจังเลย
กูไปแล้ว
เลือดเหลือนิดเดียวแล้วโอ้
ไอ้ไอ้ไอ้เหี้ยละทหารเรือยิงพวกกูทำเหี้ยอะไรอ่ะ
ไปเราเราไปกันเลยไหมผมซื้อเรือได้
เฮ้ยอย่าไปเลยเออไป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 เกาะไอ้นั่นเนี่ยไปเกาะไอ้เหี้ยทหารอ่ะ
ไปไปกันเลยพวกเรา
อุ้ย
ไปเลย
เฮ้ยเอ้ย
ไอ้บุ้ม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 
เร็วขึ้นมาเร็วขึ้นมาเร็วขึ้นมาเร็ว
นี่ไงนี่ไงนี่
ไอ้ไอ้นักท่องเที่ยวซื้ออะไรอย่างงี้ ไปเกณฑ์กลับไปมันฆ่ามัน
ไอ้กูยิงมัน
แขนไว้
กูยิงทหารเรือตาย
ไอ้ประกัน เฮ้ยมันยิงไม่หยุดเลยดูดิ
ไอ้เหี้ยซื้อลำนี้นะทำเหี้ยอะไรเนี่ย
<laughs>
ไอ้เหี้ยกูยิงทหารตาย
มันมีนักท่องเที่ยวซื้อด้วยอย่างเงี้ย
มีนะเพิ่งจะซื้อได้พร้อมแถมมาพร้อมกระสุน
ไม่หันเรือกลับมา
ไอ้ไปเกณฑ์หันเรือกลับไปได้นะ
พวกไอ้พวกเจ้าหน้าที่ทางเข้ามันใจมากเลยอ่ะ
พี่ไปขับได้พี่
โอเค
พี่ขับเลยพี่
อย่างนี้ต้อง
โดนเกิล
อย่างนี้ต้องโจรสลัดปล้นเลยนะ เฮียเครื่องบินเฮียไอ้สัส
นักท่องเที่ยวมาแล้ว
ไอ้เหี้ยทหารทหารเอาปืนใหญ่
ไอ้เหี้ย แตกเลยไอ้มันบอกดูดิมันมีในช่างแค่ last warning อ่ะ
ทหารเอาปืนใหญ่ยิงกูเยี่ยวแตก
เหลือข้างซ้ายนะ
ไอ้ปืนใหญ่ยิงกูเยี่ยวแตกเลย เฮ้ยกูไปเป็นไอ้นี่นะกูไปเป็นโจรสลัดนะ
อ่ากูเป็นโจรสลัดด้วย
อ้าวเป็นโจรสลัดกันหมดเลย
เฮ้ยได้แล้ว กดได้แล้ว
ไปเป็นด้วย
เฮ้ยเป็นเป็นโจรสลัดได้แล้ว
ตรงตรงทีมมากดตรงทีมมา
อืม เป็นด้วยโจรสลัดด้วย
อืมโอ้มีก๊อกไอ้น้อง
เฮียเอ้ย หนทางของคนดีมันไม่มีหรอกไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยเอ้ยมาแล้วยิงเลย
อืมยิงเฮ้ยแบบปั๊มมาสู้
ไอ้ตายหมดกองไอ้เหี้ย
โอ้ยมันเป็นทหารโว้
ไอ้เหี้ยนั่นยังบอกว่า go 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 อยู่เลยหัวทหารเรือนี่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  ไอ้เหี้ยมันเก่งยังวะปืนเหี้ยเนี่ยทำไมมันเก่งจังวะทำไมพี่โจรสลัดมันได้ใช้แค่ปืนนี้กับพี่
เออเราต้องซื้อป่ะ
ด้านหลังมึงเนี่ย นี่เราได้ใช้แค่ปืนเหี้ยนี่จริงดิ ปืนใหญ่
แค่คุณซื้ออะไรเงี้ย
ปืนใหญ่กรุงศรีนะกูมันใช่ปืนดีกูปืนใหญ่กรุงศรีไอ้เหี้ยซื้อเลยหนึ่งหมื่นแคชไอ้นาง โอ
ไปเอาเรือมาบุ้มบุ้มขอเรือใหญ่ๆ
้ เชี่ยเอ้ยต้องเติมวีซ่า
ไอเรือผู้ทำลายอะสองพันเห็นปะ
ทำอะไรกับกูมีไอ้เหี้ยกรุณาโรโร Robux เซอร์ error คุณไม่มีเงิน error คุณไม่มีเงินเลยนะ
เฮ้ย
อะไร
บูมบูมด้านซ้ายอะมันกดเข้าเรืออื่นได้กูเข้าไททานิกใครก็ไม่รู้อะเห็นไททานิกไหมกูกดเข้าตี้มามันเป็นตี้คนอื่น
อ๋อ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 ตรงเมนูการฝากเนี่ยเลย
เออฝากเข้าไททานิกมา
การฝากก็ตอนนี้เฮ้ยเออว่าที่ฐานเรา
ไหนอะตรงไหนอันไหน
ตอนนี้นะเรืออุ้ยขึ้นมาเรือกำลังโคตรใหญ่เลย
เฮ้ย กดฆ่าตัวตายแบบ
ไปดูเปิดมันดิอืมไอ้น้อง
เฮ้ยเปลือดเปลือดเปลือด
ไหนอะไหนอะขึ้นยังไง
นั่นแหละตรงตรงตรงไอ้นั่นตรงตรงแผ่นกระดานมันจะมีให้เราใส่ทันนิกเว้ย
เออตรงที่ซื้อเรือตรงที่ซื้อเรือ
ไอ้พี่ปืนใหญ่ขอเล่นปืนใหญ่หน่อยพี่
ยิงยิงยิงโอ้ยปืนใหญ่ท้ายเรือก็มีป่ะกระบอกนึงอ่ะ
เนี่ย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 เอา
ใช่กูตาย
เอาโดนยิงปืนใหญ่
กูทำปืนใหญ่กรุงศรีของแม่ง
โดน
ไอ้เหี้ยมึงใหญ่กรุงศรียิงกูตาย
กูโดน
โดนกรุงศรี
ไอ้เหี้ยมึงใหญ่กรุงศรีว่าปล่อยน้องกูไม่เชื่อ
กูโดน
ไอ้เหี้ย
ห้าพันเมตรเลย
ที่บอก
เรื่องอะไรกันเนี่ยห่างกันเป็นสักกี่ร้อยปีไอ้เหี้ย
มันมันกรุงศรีห้ากิโลใส่เราเมื่อกี้
ไอ้เหี้ยอะไรวะเนี่ย
โอ้ย
มันเปิดเพลงมันเปิดเพลง
เรือละเปอร์เรือละเปอร์
เรือดีไอ้กดการฝากกันมันเรือเดิมมันจะไปไหนเนี่ยอ๋อแล้วก็เลยจะปล้นเนอ
นี่เพื่อนเฮ้ยมันจะมีมันจะมีพวกทหารอยู่ข้างในเว้ยนี่นี่นี่เนี่ยเนี่ยเนี่ยเออเนี่ยข้างหน้าเออ
นี่ ทหารทหารเนอ
เฮ้ยยิงให้บุญใหญ่เลย
ทหารเนอเจอปืนร้อยสี่กระดุมเข้าไปนั่ง
ไอ้กูห้าสิบแคลเลยตอนเนี้ยเฮ้ย เหี้ย กูซื้อกูหยุดเลย
มาอยู่กับบังกูมาอยู่หลังกับบังกู
ไอ้นี่เอียงแล้ว
มาอยู่หลังกับบังกู
กูอยากจะลองมันมีเสียงสะอึกคัดเข้ามา กูย้ายนะไปที่อื่นไปเรือตะคริวดีกว่าอันบนสุดอะ
เลยสกิล
เฮ้ยเรือละเปอร์เรือละเปอร์ เรือละเปอร์
เฮ้ยเรือแรปเปอร์
ไอ้ตัวโซเป็นโจรสลัดรุ่นใหม่จริงเลยมั้ง
เรือระเบิดนะ
อืมดับเลยเรือละเปอร์
ไอ้เหี้ยดับ ดับเลยไอ้เหี้ยเรือแรปเปอร์เปิดเพลงทำเหี้ยอะไรไอ้สัส
อืมวิ่งเข้าไปน้อง
ไอ้เหี้ยไม่เถื่อนว่ะ
โอ้ยมันบุกฐานเลยดูดิหัวบน
โอ้ย
โอ้ยมันบุกฐานเลยอ่ะ
นี่ยิงเลย
เฮ้ยวางระเบิดแล้ว
เฮ้ยทีมระวังระเบิด
วิดิเฮ้ยตอร์ปิโด เฮ้ยของของฐานเรือของฐานเรือยิงมันยิงมันอ่ะเรือ
ไปไปว้า ไอ้
นัดเดียวเดียวกูเลย นัดเดียวตายเลยเฮ้ยไปไป
ไอ้เหี้ยอีกนัดเดียวเรือแรปเปอร์ดับเลยไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยยิงแม่นยังไงไอ้เหี้ย
เฮ้ยเจ้าเรือสองลำเองเออ
เฮ้ยเรือตะคริว
อืมเรือตะคริวจะจมอยู่แล้ว
ไอ้เหี้ย ลำเดิมเลย
เฮ้ยเอียงเลยเรือ
เรือเอียงไอ้ส้มก่อน
ไปไปไป
ขึ้นปืนเร็วขึ้นปืนอย่าซ่อมเอง
ไปมันมาจอดกับมึงก็เห็นเปล่า
เฮ้ยฆ่ามันไปยึดเรือยึดเรือยึดเรือ
อืมไอ้น้อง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 ข้างในมีคนป่ะ
มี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 ก็กูยิงกัปตันอยู่กูยิงกัปตันอยู่
มี
อ๋อตาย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 มันตายแล้วมันตายแล้วไปไปด้วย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 โอเคไปแล้วไปแล้วไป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 
ตายแล้วตายแล้ว ไอ้ยึดเรือยึดเรือ เฮ้ยเรามีตอร์ปิดีแล้วเรือ
เฮ้ยตอร์ปิโดทำงานได้แล้วว่ะ อยู่ข้างในอาจจะเป็นความคิดที่ดีนะ
ไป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 
เมื่อกี้วิ่งออกไปทำเหี้ยอะไรล่ะ เฮ้ย
เฮ้ยนี่แหละนี่แหละนี่แหละ
เฮียปรับเป็นมุมมอง เอฟ พี เอส แล้วกู
ไปปรับเลย
เฮ้ยมีมีตำรวจข้างหน้าเรา
ยิงพร้อมกันนะ
เดี๋ยวมันรู้มั้ย
นี่มัน นี่นี่มันมันมันเห็นกูละมันเห็นกูละมันเห็นกูละนี่นี่มันเห็นกูละ
มันยิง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 
ไม่เห็นเราไม่เห็นเราไม่เห็นเรา ระวังแล้วระวังตาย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 
อ๋อต้องอยู่ข้าง เฮ้รีเลือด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 เฮ้ยเพื่อน
พวกมึงเกือบตายแล้ว
เฮ้ยเพื่อนเพื่อนเพื่อน
เรามาเพื่อนเรามาเพื่อนเรามา
โอ้ยเกือบตาย
โอ้ยตาย
หลบก่อน
รีเลือดก่อนรีเลือดก่อนรีเลือดก่อน
เลือดโล
เลือดเลือด
ทำไมปืนปืนมันดีคอยหีกว่าไอ้เหี้ย
เลือดมันรีได้ เฮ้ยเรามีที่ซ่อนด้วย
ไหน
เนี่ยเดี๋ยวเข้ามาเลย
เฮ้ย
ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา
ขึ้นไปขึ้นไปขึ้นโอ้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 
ได้เขาเข้าได้เข้าได้เข้าได้
อ้าวไอ้เหี้ย
เอาละมึงรอในนี้ละมึง
แอบ
เฮ้ไอ้น้อง
<laughs>
จำโยนเตอร์
ระเบิดสักลูกสดชื่นเลยตรงเนี้ย
เฮ้ยมันปีนขึ้นไปได้อีกมีท่อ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 
เฮ้ยได้อีกเลย
เฮ้ย
ปีนขึ้นมาแล้วก็โดด
เฮ้ย
เออว่ะมีท่อว่ะ
ไม่มีท่อเพียบเลยมีไปหลายทาง
โอ้ชนะแล้ว
ที่เอ้ย โดนพวกพี่น้องสวมรอยในท่อแล้วค่อยส่องรูนะอย่าโดดลงไปกลางวงนะ
ผีช่องแอน้อง
เฮ้ยมีคนมีคนแปะระเบิดเพื่อนเราแปะระเบิดอยู่เนี่ยติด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 อยู่เนี่ย
เฮ้ยถ้ามันมาแก้เรายิงมันเลย
เฮ้ยมีคน ไม่จริงมีคน
เฮ้ยพี่ไปอยู่ในช่องแอร์อยู่
ไอ้ถ้าถ้าเกิดมันเดินมาหน้าประตูยิงมันด้วยมันเล็งอยู่มันลูกซอง
เออเออเออไปเกณฑ์ล่อไว้ล่อไว้หลบไว้
ไปกินไปกินโลไปแล้วมันไม่รู้
ให้ให้มันบุกให้มันบุกมายิงไปเกณฑ์อ่ะ
มันไม่รู้บีบียังไง แอบไปไปเก็ตแอบไปแอบไปไม่ต้องยิงไม่ต้องยิงเลยไปเก็ตไม่ต้องยิง
<laughs> ยกเอง
โอ้
เอ้า
แอบยิงอีกมุมหนึ่งที่มันเห็นผมแล้วมันหิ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 วอยู่
แย่ละ รอรอเดี๋ยว
มันอยู่ไหนวะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
นี่นี่นี่มันอยู่หน้าเราบุ้ม
พี่ลงไปยิงเลยปะ
รอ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 
เราเราเรายังไม่เห็นมันเลยอะย่องไปไหม
ไป
เอาไปไหม
ไปเราแย่เราแย่
ประตูประตูเข้าไปบุ้มเข้าไป
แย่
อืมซ่อนไอ้น้อง
ไอ้เหี้ยเข้าไปแล้วเสือกมีไอ้เหี้ยกระจกกันกัน
มันจิงยัดเข้ามาโอ้มันจับกูเลยกูติดคุก
ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยกูติดคุกมาก่อนจับกู
กลายเป็นผู้มาเยือนเลยกูไอ้น้อง
กูเป็นนักโทษหมายเลขสองห้าหนึ่งสองเจ็ดเก้าศูนย์
เปลี่ยนกลายเป็นผู้มาเยือน
อืม
พี่บริสุทธิ์แล้วนางตอนนี้
เออถือการ์ดตอนนี้เอาผมวอนเต้นแต่พี่มาอ่านดูข้างหลัง
แย่ละ
เราตกใจเราถูกเรียกเข้ามาอยู่
ไอ้ กูสวยแล้วเว้ย
อืมกูกูจะเปลี่ยนฝั่งอะไรไม่ได้เลยตอนนี้
ไอ้มันเปิดมันเปิดประตูมันเปิดประตูค้างอยู่
โอ
วิ่งผ่านเลยวิ่ง้ผ่าน
เสร็จแล้วอย่างนี้ไม่จ่ายไอดีน้อง
เออไม่มีใครดูเขาเปิดค้างไว้
ที่ถ้ากูโชว์ไอดีคือมันฆ่ากูแน่เฮีย
เออมันจับนะฮะ
เฮ้ยถ้ากูให้กูกลับไปเป็นผู้มาเยือนตอนนี้กูต้องเสียถึงยี่สิบห้าบลักเลย
เสียดิเสียว่ะ
สีไม่เคียแล้วไม่มีบลักโอเคกูออกจากคุกละ
พี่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 มามาเป็นผู้มาเยือนแล้วกูอยู่กูนี่กูอยู่นี่กูอยู่นี่กูอยู่นี่
อืมไอดีเฮ้ย
เฮ้ยพี่เรากดได้พี่เรากดใจดี สีแดง
เฮ้ยไอดีกูดีกูติดคุกมาแล้วไอ้น้องกูเป็นคนดีแล้วมึงต้องการใช่ไหมล่ะ กูไม่ต้องการแล้ว
เราเดินไป
มันกำลังยืนตรวจบัตรอยู่ ไอ้น้องโอ้ยผู้บัญชาการฐานเลย บุมาดูดิมึงลองโชว์บัตรดิ เมื่อกี้โชว์บัตรดูโชว์บัตร โอ้ยเมื่อกี้โดนยิงตายแล้วบุ้ม อืมเจ้าไอ้ดีเอ้ยบุ้มบุ้มบุ้มล้มล่างล้มล่างมันไม่รู้หรอก ผู้บัญชาการทหารเออ
ไอ้ทำไมกูโดนจับอ่ะกูบอกคุณ
เออโดนติดคุกเลยมึงมึงแบบเป็นแบบ
ไอ้เหี้ยกูติดคุกกูเอ้ย
เป็นที่ต้องการนะบุม
โอเคพี่ซิดเบรกเกตก็ต้องจบกันไปแล้วสำหรับรายการ OPZ TV แล้วก็เออเกมอะไรนะมันชื่อเกมอะไรนะกองเรืออะไรสักอย่าง simulator นะซึ่งก็ถือว่าเป็นโหมดที่แบบว่าสนุกมากๆเลยนะใครที่อยากจะมาเล่นก็มาเล่นก็ได้นะแนะนำให้เป็นผู้เข้าชมแล้วก็ทำอะไรแปลกๆนะรับประกันได้เลยว่าจะสนุกอย่างแน่นอนนะนะก็สำหรับใครนะครับที่มากดไลค์กดติดตามพวกเราทุกคนต้องขอขอบคุณขอบใจไปแต่ thank you นะจุดนี้ครับสำหรับวันนี้ก็ต้องลากันไปก่อนนะไว้เจอคลิปหน้าบ๊ายบายจ้า
บาย